เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chikastreamer นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Maze Adventures Maze Adventure นะครับผมเขาบอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่ดีมากๆเลยนะมีมีเพื่อนผมคนนึงนะครับส่งเกมเกมนี้มาให้นะครับเขาบอกว่าเกมเนี้ยอ่าสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับคุณคุณต้องได้เล่นมันครับผมดูแค่หน้าเกมนี่ก็แบบเอิม <laughs> กูเชื่อได้ใช่ไหมว่าเกมนี้ดีจริงนะโอเคครับมาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ อุ้ย <laughs> เปิดมาก็ป้ายหล่นใส่หัวเลย อะไรเนี่ยเดินได้ซ้ายขวาอู้กระโดดโอ้เพลงสุดยอดไปเลยครับดูมีกำลังใจเดี๋ยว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  อันนี้อันนี้คืออาเบะเฮ้ยมี tutorial บอกเราด้วยยอดไปเลยเออ มีคะแนนความกากของคุณเหรอเนี่ยโอ้ my god มึงดูถูกกูด้วยแต้มความกากโอเคกูเพิ่งจะ <laughs> รูปมันเปลี่ยนไปด้วยนะเนี่ย <laughs> รูปมันเปลี่ยนหน้าไปด้วยเกมบ้าเลยวะเนี่ยโอเคตรงนี้มีแอบอย่ามาเด้ออย่ามาขวางเราอย่ามาขวางเราครับบอกเลย ปกติมันต้องเป็นเห็ดใช่ไหม เห็ดจริงด้วย ส้นตีนเหรอ โอ้โห เอื้อ <laughs> ตีนอันธพาลเลยการเก็บเห็ดก็คงจะไม่ work เท่าไหร่เนาะเดี๋ยวเก็บเห็ดมากๆเดี๋ยวติดคุกเออ โอเคไม่ไม่ไม่เก็บแล้วเห็ดเห็ดอะไรโคตรไร้สาระเลยติงตองมาก เออ นี่มันเกม Cat Mario หรือไงครับ แอบอย่ามาอย่ามาโอ้ย มึงดักอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหโคตรแย่แอะแอะอะไรแอะ แอะไม่ได้แดกครับไม่ได้แดกมีอีกปะมีอีกปะ ไม่มีแล้วไม่มีแล้วโอเค อันนี้ลงได้ไหมอะ ลงไม่ได้ครับเออ หลังจบคลิปนี้ผมต้องกลับไปด่าเพื่อนคนที่ส่งเกมนี้มาให้ผมแล้วว่าเราคุยกันคนละภาษากันแล้วเดี๋ยว มีหนามไหม เออ แอะแอะแอะไม่ได้กินบอกเลยว่าไม่ได้กินโอ้โหยากครับผมพูดเลยว่ายากครับ โอเคเออ ไอ เวนไอ้มา เอาจริงนะเอาจริงนะ เฮ้ยโอ้โหมึงอย่างแย่ เออ ไว้ตรงนี้แม่งโดดยากสุดแล้วอ่ะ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 เฮ้ย มึงมีบล็อกนี้ด้วย <laughs> มันยืนร้องไห้ตายโคตรเอ้ยเอ้ยเอ้ย ถึงแล้ว yes ต้องกระโดดอ่ะ อ่ะ เอากระโดดข้ามก็ได้นี่หว่าโอ้โห ไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ย goodbye เออ ไม่ เออ เพิ่งจะผ่าน save แรกกูรอดไป สี่พัน แต้มแล้วนาทีนี้ยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกหามตายอีกเดี๋ยว อ่า หนึ่งสองสามป่ะสามบล็อก เออไงโอ้คุณภาพว่ะตอนนี้มีไหม <laughs> ไอ้ ไอ้ไอ้เคียนี่ไม่น่าไว้ใจเลยไอ้ลูกกลมๆนี่มันไม่น่าไว้ใจเลย อะไร เฮ้ย ไม่ ไม่ ชิบหายแล้วอ้า เออ เอากูออกไปเอากูเบื่อ อ้า เอากูออกไปโดดไปลงไปเอือ เออมันบีบเลยอ่ะไม่ได้ อะ <laughs> ลงรู แล้วกูไปยังไงอ่ะ <laughs> แล้วกูจะไปยังไง มึงออกไปเดี๋ยวนี้นะ มันเป็นหน้าใครไว้คนเนี้ย คิดทำไมไม่โดดอ่ะ เออ เรา เดี๋ยวเดี๋ยวเออ เอาอย่างนี้ก็ได้เหรอโอ้ my god โอ้แล้วว่ากูไปเสียเวลาข้างบนแทบตายแทบตาย เออคุณจะไม่ตาย คุณจะคุณเดี๋ยวคุณจะตายในภายหลังเหรอแหมแกนะแก แล้วแล้วไปยังไงวะตรงเนี้ย เฮ้ย ฉันบอกแล้ว <laughs> ไอ้เชี่ยนี่ไอ้เชี่ยนี่ คุณจะตายในภายหลัง โคตรเกรียนเลย แอบรอดว่ะ โอ้อย่ามาหลอกเราให้ยากเลยแค่ครั้งเดียวก็เกินพอแล้ว คุณคุณผู้ชมครับ คุณว่าคุณผู้ชมคิดว่าผมสามารถเดินตรงๆไปได้ไหม <laughs> คุณว่ากูเดินตรงๆไปกูน่าจะมีอะไรเกิดขึ้น อ้า อย่างแย่เลยมันบอกว่าให้เรามันบอกว่าให้เราช่วยเธอแล้วเราจะชนะ แต่ไอเกมหายนี่มันไว้ใจอะไรคำบอกได้บ้างไหมฮะ คือเข้าไปมันก็ต่อยตายครับเดี๋ยวเราหนีก่อน อะ อ๋อไอ้ขบวนนี้ โอ้ยบ้าเอ้ยเขาหมายถึงช่วยคนนี้ไม่ใช่อีกคนข้างล่าง <laughs> หกพันเจ็ดนี่คือแต้มความกะอุ้ย เอาว่ะมีด่านต่อไปครับอู้ ด่านสองว่ะแล้ว เดี๋ยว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 ระหว่าง stage มึงก็ทำงี้ได้เหรอฮะ คือกูกำลังเปลี่ยนด่านมึงทำงี้ได้เหรอ โอ้ย ระหว่างเปลี่ยนด่านยังตายโอเค มา ต่อเนื่องกันเลยดีกว่า ผมว่าผมว่าผมว่ามันไม่มีอ่ะอ่ะผมว่าไม่มี แอ เฮ้ย easy hard ว่ะเราไป hard เลยดีกว่าท้าทาย เอ้าแล้วกลับไปได้ด้วย โอ้ชิดแล้ว ชิบหายแล้วออกไปอย่ามาทำตามฉัน อ้า เฮ้ยข้างบนมันต่างกันยังไงอะ Don't don't step me อย่าเหยียบฉันได้เลย ไอ้ต้องเหยียบสิแอ อันแน่ เอะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โหระบบวับ เฮ้ย เฮ้ยมีงี้ด้วย อ้า อ๋ออ๋อไม่ต้องมงไม่ต้องมงนี่ไงนี่ไงเอ้ยไงโหโคตร epic เฮ้ย ต้องต้องยืนแบบขอบท่อเลยนะ แล้วเราต้องยืนขอบนี้โอเคปล่อยอ่ามีการขู่มีการขู่ คิดว่ากลัวเหรอ เออ save แล้วจ้า วนลูปตลอดไปว่ะ โอ้โออะไรอะเอื้อ ทำไมการตายในเกมนี้แบบต้องอลังการทั้งหมดเลยวะ ลงเหรอ เฮ้ยเอาว่ะ แล้วแล้วแล้วยังไงอะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้เอาเรื่อง กูว่าแล้วไม่เคยมีอะไรง่ายเลย โอเค เฮ้ยโอ้โหโหเกือบตาย ถึงได้ครับ โดดลงเลยอ้า ลอยนี่ขึ้นไปก่อน ไอ้ตรงนี้ลงไม่ได้ โอเค กว่าจะผ่าน โอ้แม่งดักกูทุกทางเลย โอเคครับผมทุกคนครับสำหรับวันนี้ก็ผมคงต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับผมสำหรับเกมนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าอ่า Maze Adventure เนี่ยเป็นเกมที่ดีมากๆนะครับผมทั้งชีวิตทุกคนเนี่ยจะต้องหามาเล่นให้ได้สักครั้งหนึ่งนะครับควรจะมีติดเครื่องไว้ทุกๆบ้านเลยเนาะสำหรับวันนี้ชิก้าก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายทุกคนครับ เกมดีชิบหายเลยไอ้เวรอะไรเอ้ย